ในเรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องของเมทริกซ์เลยนะคะ อ่ะ อันแรกเนี่ยคือในบทย่อยเนี้ยมันจะค่อนข้าง รายละเอียดเยอะ ซึ่งพี่ก็จะค่อยๆอธิบายไปทีละตอนตอนตอนเนาะ ซึ่งในบทอื่นเนี่ยพี่จะ intro ไปบทเดียวเลย แต่อันนี้จะพิเศษกว่าก็คือเนื้อหาในบทมันค่อนข้างเยอะ พี่ก็เลยแบ่งตอนมาให้ อ่ะ เราก็จะมาดูนิยามของเมทริกซ์กันก่อน เขาบอกว่าเมทริกซ์เนี่ยมันเป็นชุดของจำนวน m คูณ n จำนวน อันนี้คูณกันเนาะ ซึ่ง m กับ n เนี่ยมันเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก ซึ่งเรียงกันเป็น m แถวและ n หลัก อืม มีจำนวนแถวเป็น n แถวเนาะ แล้วก็มีจำนวน หลักเป็น n หลัก แล้วก็อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บ สมมุติว่ามันมี m แถวมี n หลัก พี่จะลองเขียนชุดของจำนวนนั้นคร่าวๆ ก็จะได้เป็น อ่ะ a เนาะ a คือ a คือค่า ค่าแบบค่าตัวเลขในเมทริกซ์ ซึ่งตำแหน่งแรกมันก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็นแทนด้วย แทนด้วยแถวที่ แล้วก็อันนี้เป็นหลักที่ อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่สอง แถวที่หนึ่งหลักที่สาม ไปเรื่อยๆ จนถึงแถวที่หนึ่งหลักที่ n ถ้าน้องเขียนลงมาเป็นแถวที่สอง ก็เหมือนกันแถวที่สอง หลักที่หนึ่ง แถวที่สองหลักที่สอง แถวที่สองหลักที่สาม ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่ สองหลักที่ n เพราะว่ามันมี n หลัก n ก็คือ n คือจำนวนตรงเนี้ย อืม ว่ามันมีกี่ หลัก แต่ถ้าแถวเราจะนับไล่ลงมา อย่างเขาบอกว่ามันมี m แถวใช่ปะ ถ้าน้องเขียน บรรทัดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ก็คือเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ มันมี m แถวใช่ปะ แสดงว่าอันเนี้ยตัวสุดท้ายของหลักเนี้ย มันเป็นแถวที่ m แต่ว่ายังอยู่ในหลักที่หนึ่งถูกปะ นี่ก็เลยเป็นแถวที่ m หลักที่สอง แถวที่ m หลักที่สาม ไปเรื่อยๆ จนถึงแถวที่ m หลักที่ n นั่นเอง เราก็จะเรียกเมทริกซ์เนี่ยว่ามันเป็นเมทริกซ์ m คูณ n เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนิยามต่อ เขาบอกว่าเขาจะเรียก เรียก A I J ว่าเป็นสมาชิกในแถวที่ I และหลักที่ J ก็เหมือนที่พี่เรียกนั่นแหละ แถวที่ I หลักที่ J ใช่ปะสมมติว่าให้เป็น หนึ่ง สาม อ่ะ เป็น หนึ่ง สาม I เป็น หนึ่ง J เป็น สาม I คือแถวที่ อย่างอันเนี้ยมันคือแถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง สอง สาม หลักที่ สาม ก็เลยเป็น A หนึ่ง สาม อ่ะ ก็อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นสมาชิกในตำแหน่งที่ ij ของเมทริกซ์เมื่อ i i คือแถวที่เท่าไหร่ถูกปะ i เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง ไปจนถึง m และ j เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง ไปจนถึง n และเรียกเมทริกซ์ที่มี m แถว n หลักว่าเป็น m คูณ n เมทริกซ์ อืมว่ามิติเป็น m คูณ n มิติเราแทนด้วย dimension อ่ะแล้วก็รู้นิยามเมทริกซ์ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูว่าเมทริกซ์มันจะเท่ากันตอนไหน มันจะซับซ้อนกว่าที่เราเรียนแบบจำนวนจริงธรรมดา เพราะว่าจำนวนจริงธรรมดาเราเรียนชุดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปเลยถูกปะอย่างอันเนี้ยมันเขาให้ A เป็นเมทริกซ์ m คูณ n เนาะ B ก็เป็นเมทริกซ์ m คูณ n A จะเท่ากับ B ก็ต่อเมื่อ A I J มันเท่ากับ I J ทุก I เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง ไปจนถึง m แล้วก็ j เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง ไปจนถึง n และและเขียน a เท่ากับ b แทน a เท่ากับ b แทนที่พี่อ่านไปเลย ก็คือสมมติว่า น้องเขียนว่า a คือเมทริกซ์นี้ b ที่มันจะเท่ากับ a อะแล้วน้องเขียน b เป็น b หนึ่ง หนึ่ง b หนึ่ง สอง b หนึ่ง สาม เขียนให้เหมือนกับของเมทริกซ์ A ซึ่งมันก็จะต้องมี m คูณ n ตัวถูกปะแล้ว b หนึ่ง หนึ่ง มันเท่ากับ b หนึ่ง หนึ่ง b หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ a หนึ่ง หนึ่ง b หนึ่ง สอง เท่ากับ b a หนึ่ง สอง เท่ากับ b หนึ่ง สอง a หนึ่ง สาม เท่ากับ b หนึ่ง สาม ไปเรื่อยๆถูกตัวก็คือไม่ว่าตัวไหนในตำแหน่งที่เหมือนกัน ตำแหน่ง ij เหมือนกันอะค่าของ a กับ b มันจะต้องเท่ากัน อันนี้ก็คือแปลจากบทนิยามที่เขาเขียนอธิบายเนาะ ถ้าน้องลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งใช่ปะ มันเป็นอันเนี้ยมันมีกี่แถว มีสองแถวเนาะ แล้วก็มีกี่หลัก มีหนึ่งหลัก อืม มีสองแถว มีหนึ่งหลัก ก็คือมิติมันเท่ากันละ อย่างแรกเลยถ้าเมทริกซ์จะเท่ากันน้องเช็คมิติง่ายที่สุด ถ้ามิติไม่เท่ากันก็เมทริกซ์นั้นไม่มีทางเท่ากันแน่ๆ คราวนี้ถ้าเมทริกซ์จะเท่ากัน ตำแหน่งเดียวกันค่ามันจะต้องเท่ากันใช่ปะ อย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่งสอง หนึ่ง ตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่งสอง หนึ่ง ก็ได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวก y อ่ะมันจะต้องเท่ากับสอง เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ ลบ x บวก สอง y ก็จะต้องเท่ากับลบสิบเอ็ด เพราะมันอยู่ในตำแหน่งสอง หนึ่ง เหมือนกัน ก็แก้สมการมา โดยที่พี่จะเอาสองคูณสมการที่สองตลอด อืม ให้เป็นสมการที่สาม พอสมการที่สามเราได้เท่านี้ปุ๊บ สอง เอ็กซ์ มันจะหักล้างกับลบ สอง เอ็กซ์ ได้ถูกปะ ก็เลยเป็นสมการที่หนึ่งรวมกับสมการที่สาม ได้เป็น ห้า y เท่ากับลบยี่สิบ y ก็เลยเท่ากับ ลบสี่ ถ้า y เท่ากับลบสี่ น้องแทนเข้าไปในสมการใดสมการหนึ่ง พี่แทนเข้าไปในสมการที่หนึ่ง ก็เลยได้ว่า สอง เอ็กซ์ ลบสี่ เท่ากับสอง สอง เอ็กซ์ เท่ากับหก x ก็เท่ากับสาม ก็ได้ค่า x เป็นสาม y เป็นลบสี่ ก็ตัวอย่างแรก อย่าลืมว่า เมทริกซ์จะเท่ากันได้มิติมันต้องเท่ากัน แล้วก็ ตำแหน่งแต่ละตัวมันก็จะต้องมีค่าเท่ากัน
โห รักเลยอ่ะ